ผมขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วก็จับแฮนด์ขับรถออกมาจากบ้านในเวลาเที่ยงวัน วันนี้เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ซึ่งเพื่อนของผมนั้นเขาจะได้ไปส่งของที่ต่างอำเภอ ผมก็เลยว่างๆไม่มีอะไรทำนะครับ ก็เลยจะเดินทางไปกับเพื่อนนะนะ ขับรถจากในเมืองนะครับไปอีกหนึ่งอำเภอนะครับ ระยะทางประมาณ ห้าสิบ โลนี่แหละ ไม่ไกลมากนะครับ แล้วก็จะเอารถนะครับเข้าไปเช็คระยะนะครับผมก็ ห้าพัน โลแล้วนะ xmax ของผมเนี่ยระยะเวลาก็ สอง ปีแล้ว แล้วก็ช่วงเย็นๆนะครับว่าจะไปดูพระอาทิตย์ตกนะ ในครั้งนี้จะเป็นยังไงบ้างไปเดินทางเลยครับการเดินทางในแต่ละครั้งนะก็จะต่างกันไปนะครับ ครั้งนี้เป็นการเดินทางมอเตอร์ไซค์ที่ผมมีเพื่อนร่วมทางไปด้วย เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่แบบถึงแม้ไม่ได้จะไปไกลอะไรมากนะครับ แต่ว่าก็เป็นครั้งแรกเลยแหละที่ไปกับเพื่อนอะไรอย่างนี้เนาะ ส่วนมากก็จะเป็นกระบะนะครับ อ่ะ พอส่งของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปแวะทานข้าวนะครับ อันนี้ผมมาที่อำเภอบรบือนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะ ไปแวะกินเป็นข้าวขาหมูนะครับ แล้วก็เพื่อนผมก็กินก๋วยเตี๋ยวนะ ตรงเนี้ย เดินทางมาตอนเที่ยงก็ร้อนนิดนึงครับ แวะจอดทานข้าวกันก่อน
เอ้าทำไมภาพมันนี้มันเป็นอย่างนี้วะ
อ่า
ภาพมันนี้มันเป็นอย่างนี้
เพิ่งหมุนเนี่ย
เออแม่งดีว่ะแม่งฮาว่ะ
หมุนได้ปรับได้
อืมแต่ว่าภาพในกล้องมันจะเป็นอย่างนี้มันจะแตกๆอย่างนี้เฉยใช่ไหมแต่ว่าพอเอาไปเอาไปจริงๆอ่ะมันชัดมากเลยนะ
ไม่ก็แตกเหมือนกัน
เหรอเอาแต่ว่ากูเห็นมึงลงมันก็ชัดอยู่เลยอืม
เออก็มันก็ได้ประมาณนี้แหละ
แล้วเราซูมออกซูมเข้าได้ไหม
ได้เราซูมในคอมก็ได้
อืมอ๋อเวลาอยากอยากมองใครเราก็ไม่ต้องแบบมาหันมองแล้ว
เออ
<laughs> แล้วก็เอาไอ้นี่หันแทนเอ้าทำไมมันมันดูข้างๆได้ด้วยวะ
ไม่สูตร เออ เอา
เลนมาถึงตรงไหนเนี่ย
มันเป็นเลนส์ใบที่สองอันมันชนกันพอดีไง
อืม
มันก็เลยแบบกลายเป็นแบบว่าไอ้นี่อ๋อน้ำซุปแบบ
ใช่
เป็นตะข้นดีนะ
อืมอืมกูเมาเลยตอนนี้กูอยากหาอะไรแบบเริ่มส้มๆเปรี้ยวแก้เมา
บักนาวอ่ะ
บอกแล้วเหรอมึงจะไปไหมถูก
ไปไหน
ไปนครพนมไปหนองคายไปไหนมันคงไม่ได้ไปอะไรอย่างเงี้ย
เอาก็รู้แล้ว
หยุดถึงวันไหนเนี่ย
วันจันทร์
ไปได้สบาย ดีไหมดีไหม กูเมา
ถ้ามึงไปกูก็ไปอ่ะ
ไปไหน เนี่ยมึงหยุดไม่ได้ วันอาทิตย์เดี๋ยวหัวหน้าก็ด่ากูอีก
ด่าว่า
ก็แกจะแกจะถามว่ามึงเป็นอะไรกับวันหยุดมึงหยุดแต่วันจะหยุดแต่วันหยุดทั้งนั้นเลย
อืม
วันธรรมดาไม่เคยหยุด แต่กูหยุดกูหยุดได้คือแต่
ก็ต้องหยุดแล้ว
วันพุธพฤหัสกู พี่เขาพี่เขาเจ้าจะหยุดวันจันทร์กับอังคารไง
อ่าฮะ
เออกูเลยไปหยุดวันพุธพฤหัส ไม่ใส่อะไร เอาเรียกว่ากินกระเทียมต้านมะเร็ง
ส่งข้าวส่งของแล้วก็กินข้าวเรียบร้อยนะครับ ก็จะเดินทางกลับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามแล้วล่ะครับทีนี้ตอนกลางวันแล้วก็เวลาเที่ยงเที่ยงบ่ายๆแบบนี้เนาะ ค่อนข้างที่จะร้อนเลยนะครับ ถึงแม้ช่วงนี้จะเป็นเวลาที่เป็นหน้าหนาวอ่ะก็ถือว่าร้อนเลยล่ะครับปั๊มน้ำมันก็ช่วยเราได้นะครับในเวลาเดินทางก็จอดแวะ พักรถเรื่อยๆพักคนด้วย แล้วก็เข้าห้องนงห้องน้ำให้เรียบร้อยไม่ต้องรีบนะ ถ้าไปอย่างนี้ก็สนุกสะดวกสบายดีครับ ค่อยๆไปกันนะ เข้าห้องนงห้องน้ำเรียบร้อยแล้วก็เดินทางกันต่อนะครับ มอเตอร์ไซค์นี่ก็เป็นการเดินทางที่แปลกเหมือนกันนะ เราก็เดินทางในช่วงที่กลางวันแล้วก็อากาศร้อนๆ แต่พอเราบิดแฮนด์ออกไป ร่างกายของเราก็เริ่มที่จะปรับตัวได้แล้วก็ความร้อนก็จะลดลงนิดหน่อยนะ เออ ผมว่าก็สนุกดีนะขับมอเตอร์ไซค์เนี่ย
แก้วแข็งเลยครับ
นี่ถุงละยี่สิบบาทสองถุงละเดี๋ยวสองถุงเลยถุงละสี่สิบบาท
อ๋อ อ่ะมาต่างอำเภอก็แวะซื้อของฝากนิดหน่อยครับผม จากนั้นผมก็แยกทางกับเพื่อนนะครับ ก็นัดกันว่าเย็นนี้เนาะจะไปเจอกันที่แก่งเลิงจานไปดูพระอาทิตย์ตกชิวๆนะครับ ส่วนผมก็เดินทางไปที่ตัวเมือง แล้วก็จะเดินทางไปที่ศูนย์อีฮงมอเตอร์มหาสารคามเลยนะครับ ก็จะไปเช็คระยะนี่แหละ ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองอะไรต่างๆนะ เดี๋ยวผมจะเอารูปให้ดูนะครับว่าค่าเสียหายเนี่ยเท่าไหร่บ้างนะครับ ในการเช็คระยะ ห้าพัน กิโลเมตร ของ xmax สามร้อย เนี่ยนะ อยากเอารถมาเช็คระยะครับ
ขออีก
มันเป็นน่าน่าจะต้องห้า
เดือนท้าย
ห้าครับห้าพันโล
ได้กี่โลนะคะ
ห้าพัน
อ๋อเพิ่งได้ห้าพันเองเหรอคะ
ใช่ตอนนี้เพิ่งสี่พัน สี่พันเก้าครับ
โอเคค่ะแล้วค่าเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องนะคะแค่สามร้อยบาท
เปลี่ยนทั้งหมดสามรายการก็ประมาณนี้ครับ แปดร้อยเจ็ดสิบหกบาท เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยนไส้กรองนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปนั่งรอ ระหว่างนี้ก็ชิวๆครับนั่งตากแอร์แล้วก็จิบน้ำขับรถมาร้อนๆได้มานั่งห้องแอร์ก็เป็นอะไรที่ ถือว่าแบบมีความสุขมากเลยนะมานั่งตากแอร์เย็นๆเนาะเออระหว่างนี้ก็รอรถทำเสร็จนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางออกไปที่แก่งเลิงจานนะจะเป็นคล้ายๆอ่างเก็บน้ำนะครับแล้วก็จะไปดูพระอาทิตย์ตกตรงนั้นนะตามที่ได้นัดเพื่อนเอาไว้นะครับ โอเคพอรถเสร็จแล้วก็เดินทางกันต่อครับ ไปที่แก่งเลิงจานมหาสารคามเลยครับผม หนึ่งวัน ที่ว่างๆจากการทำงานก็น่าจะจบลงด้วย การดูพระอาทิตย์ตก ชิลๆแล้วก็นั่งพูดคุยกับเพื่อนๆ ในวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษมาก แต่ว่าถือว่ามีความสุขนะ สบายๆวันนี้ครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันต่อไปนะครับผม ครั้งหน้าผมจะไปเที่ยวที่ไหนก็ติดตามด้วยครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ เดี๋ยวจบด้วยภาพพระอาทิตย์ตกชิวๆแล้วกันครับวันนี้ ประมาณนี้ครับในคลิปนี้ สวัสดีครับ